สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะครับก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันวาเลนไทน์นะฮะแต่บังเอิญว่าโสดนะฮะยังไม่มีแฟน นะครับ โอเค ก็ ทางนู้นนะฮะเป็นในส่วนของ เอ่อรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะฮะ ไม่พลาดไม่ได้หรอกโอ้โหมาถ่ายทั้งที ใช่ไหม เออ เพื่อนผมมาอยู่ข้างนี้ตลอดแหละ เมื่อคืนก็ใครที่ยังไม่ดูไม่ได้ดูคอนเสิร์ตวงฮันแนนใน YouTube นะฮะ ไปดูได้นะครับลงไปสองคลิป อีกคลิปนึงเป็นของพี่ผู้ชายแล้วก็อีกคลิปนึงเป็นของพี่ผู้หญิงนะครับเมื่อคืนวงฮันแนวก็โคตรสนุกเลยครับ เมื่อคืนนะฮะเป็นคืนแรกนะครับคืนนี้จะเป็นวงผมรักเมืองไทยนะครับแต่ไม่รู้ชื่อวงนะรู้จักแค่ชื่อเพลงนะครับโอเคกุชชี่เบลงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวไม่ใช่นะครับ เป็นรถไฟขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้าต้อมมาเองครับวันนี้ รอตามหลังรถด่วนพิเศษเจ็ดทำไมวันนี้พ่วงมันยาวจังเลย ฮู้ วันนี้พ่วงยาวมาก เอาสตอมสี่สองสองห้า โอ้ยวันนี้พ่วงยาวเป็นพิเศษครับวันนี้ ไม่พลาดการถ่ายแน่นอน วันนี้คนเดินทางเยอะด้วย นะฮะ อ่า วันนี้พ่วงยาวมาก แปดคันนะครับ อ่า มีตั๋วขึ้นฮะ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสง
มีตั๋วขึ้นเลย
แสง
นะครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
มีตั๋วเชิญขึ้นฮะขึ้นเลย
จากรถไปเที่ยวในชานชาลาที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยครับ
จากปากวีทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเด่นชัย
อ่า คนขึ้นเยอะมากวันนี้
โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นบนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
จะไม่พลาดถ่ายได้ไงวะ อ่า
ในทีนี้เราตามหลังรถสุริเศษเที่ยวขึ้นครับ
ก็ เราจะรอตามหลังขบวนรถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ทราบนะว่ารถล่าช้ากี่นาที ก็ วันนี้นะฮะที่ศาลเจ้าเขามีแจกข้าวสารนะครับ ผมยังไม่ได้ไปเอานะฮะมาถ่ายรถไฟก่อนขอย่าไว้แล้ว วันนี้พ่วงแปดคันไปเลยจัดไป อ่า มีทั้งขึ้นและลงฮะวันนี้ วันนี้อากาศดูแปลกๆนะฮะเดี๋ยวมันจะแบบ อะไรอะอากาศมันเปลี่ยนไปนะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนดูสภาพอากาศดิ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะครับช่วงนี้ ขบวนเจ็ดยังไม่มานะฮะ ผมจะไม่พลาดถ่ายได้ไงโอเคมาแล้ว เสียงแบบนี้เป็นการยืนยันครับว่าขบวนเจ็ดได้ผ่านคลองบงกชมาไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบสี่นาทีตอนนี้ขบวนเจ็ดล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบสามนาที นะครับตอนนี้รถด่วนพิเศษเจ็ดล่าช้าอยู่ที่ยี่สิบสามนาที นะครับอาจจะช้าเพิ่มไปสามสิบกว่าก็ได้ นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกัน เพราะว่ารถล่าช้ามาสามสิบกว่าทุกวัน นะครับ ตอนนี้ขบวนเจ็ดก็ล่าช้าอยู่ที่สิบกว่าอยู่ นะครับ ยังไม่ยี่สิบกว่านะฮะยังสิบกว่าอยู่ นะครับ อ่า เนี่ยเป็นในส่วนของรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ จะรอตามหลังรถด่วนพิเศษที่เจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ นะฮะ ก็ วันนี้ก็เป็นคืนที่สองของงานประจำเอ้ยขออภัยวันนี้ก็เป็นวันที่สองของงานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ วันนี้เป็นวงผมรักเมืองไทยนะฮะแต่ไม่รู้จักชื่อวงนะรู้จักแค่ชื่อเพลงนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายมาให้ดู นะครับไปถ่ายทุกคืนอยู่แล้วผมอะ เมื่อคืนวงฮันแนวก็มันอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับเป็นทั้งพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิง โอเคตอนนี้แสงไฟเริ่มมาแล้วขบวนเจ็ดแต่ยังเห็นไม่ชัดมาก ไม่พลาดการถ่ายแน่นอนรถไฟอ่ะ เพราะชื่อช่องมาบอกอยู่แล้วรถไฟไทย นะครับใช่ว่าจะมีแต่รถไฟไทยอย่างเดียว มีคลิปเมื่อวานเนี่ยที่ผมลงอ่ะเยอะมากนะครับรถไฟลงน้อยนะครับเมื่อวานเนี่ย นะครับ ก็ตอนนี้ที่ศาลเจ้านะฮะก็แจกข้าวสารอยู่นะครับ ใครมีบัตรก็ไปเอาเลยผมยังไม่ได้ไปเอา โอเคตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ ช้าอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบห้านาที มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะล่าช้ามาทั้งหมดกี่นาทีสำหรับรถด่วนพิเศษที่เจ็ดที่กำลังมา ตอนนี้รถล่าช้าอยู่ที่ยี่สิบห้านาที โอเคยังอยู่ที่ยี่สิบห้านาทีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าแห่งความไวของสายเหนือกัน รถผ่านนะฮะรถไม่จอดเป็นรถด่วนพิเศษ นะครับ ใช้แดวูทางขบวนไม่ใช่สปรินเตอร์ หลายคนเข้าใจผิด หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นสปรินเตอร์ไม่ใช่เลย นะครับเป็นแดวู นะครับเรียกชื่อย่อแดวูนะครับ มันแค่ต่างกันเฉยๆโอเคล่าช้าเพิ่มยี่สิบหกนาทีครับตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามารู้กันว่าขบวนเจ็ดจะล่าช้าเท่าไหร่ ตอนนี้ขบวนเจ็ดล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบหกนาที นะครับ ขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้สิบเก้านาที นะครับ ตอนนี้ขบวนหนึ่งหนึ่งล่าช้าอยู่ที่สิบเก้านาที เสียเวลาเพิ่มแน่นอนไม่ต้องพูดถึง นะครับ โอเค ในเว็บในเว็บระบบติดตามขบวนแล้วมันดูไม่ได้ผมพูดเองเลย นะครับ โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้ล่าช้า ยี่สิบนาที ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะที่จอดรอขบวนเจ็ดเนี่ยล่าช้าอยู่ที่ยี่สิบนาทีขึ้น นะครับล่าช้าเพิ่มขึ้นนะ ขบวนเจ็ดตอนนี้ล่าช้ายี่สิบเจ็ดนาที นะครับ ระหว่างที่รอขบวนเจ็ดนะฮะ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งล่าช้าอยู่ที่ยี่สิบนาที นะครับ ขบวนเจ็ดยี่สิบเจ็ดนาที นะครับต่างกันนะต่างกัน ถ้าอยู่ใกล้เงี้ยอันตรายมากอยู่ให้ห่างแป๊บ เขาถึงบอกไงว่าก้าวเดินด้วยความระมัดระวัง เหมือนรถไฟอ่ะเวลาจะข้ามเนี่ยต้องระมัดระวัง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า คุณ รถด่วนพิเศษเจ็ดจะล่าช้ากี่นาที มาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย เชิญขึ้นได้แล้ววันนี้ทุกคน โอเค แสงไฟเปิดมาแล้ว โอเค ตอนนี้ขบวนเจ็ดอยู่ที่เอ่อยี่สิบ แปด ขบวนหนึ่งหนึ่งอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนาทีต่างกันนะครับโอเคมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าแห่งความไวของสายเหนือกัน นะครับอย่าเพิ่งข้ามนะ รถผ่านนะฮะผ่านแรงด้วย อย่าเพิ่งข้ามนะฮะโอเค ลุ้นดีกว่าจะล่าช้ากี่ทีตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบแปดนาที โอเค โอเคเลยโอเคเลย โอเค โอเค รู้แล้ว โอเค สรุปนะฮะว่า ขบวนเจ็ดล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้านาที โอ้ เกือบสามสิบนาทีเลยนะ เอาสรุปว่าขบวนเจ็ดล่าช้าอยู่ที่ยี่สิบเก้านาทีนะครับ ส่วนหนึ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ย ยี่สิบสองนาที ไม่ต้องถามนะว่าดูเวลาได้ไงอะ คนมันเซียน โอเคขบวนเจ็ดก็ไปโน่นแล้วนะฮะ ขบวนเจ็ดนะครับผ่านไปเมื่อกี้ รถจะไปจอดทิ้งที่เอ่อสถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัย บ้านปิ่น นครลำปางขุนตาลลำพูนและเชียงใหม่นะครับสำหรับขบวนเจ็ดที่ผ่านไปเมื่อกี้รถล่าช้าอยู่ที่ยี่สิบเก้านาทีเกือบสามสิบนาที นะครับ ก็ใช่ว่าช่องผมจะฟิตแต่รถไฟไทยอย่างเดียวฟิตเรื่องขบวน ประเพณีของงานงิ้วด้วยนะครับงานเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ ฟิตตรงนั้นด้วยนะฮะนานๆทีจะถ่ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งปีจะมีสองครั้งคืองานคล้ายวันเกิดกับงานประจำปีอ่ะขอโปรโมทอีกรอบ งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับจะเริ่มในวันที่เจ็ดธันวาถึงวันที่สิบสองธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แหละนะครับรวมหกวันหกคืน นะครับ วันแห่เนี่ยแห่รอบตลาดเนี่ยอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่แห่รอบตลาดเนี่ยวันเสาร์ที่เก้าธันวาคม นะครับ ก็ในวันนั้นนะฮะวันแห่เนี่ยจะเจอหลากหลายขบวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อขบวนพาเหรดจากโรงเรียนต่างๆอาทิเช่น โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชุมแสงเทศบาลสองคอนงเทศบาลสามวัดแสงธรรมสุทธารามโรงเรียนธนศรีสหวิทยานุสรณ์พาณิชย์สงเคราะห์และโรงเรียนประจำอำเภอชุมแสงที่ผมเรียนอยู่คือโรงเรียนชุมแสงชนูทิศ นะครับปีนี้ผมก็ขึ้นม หก นะฮะ เหลืออีกไม่เหลืออีกไม่กี่ สัปดาห์ก็จะจบม ห้า นะครับเพราะว่าผมเหลืออีกปีเดียวจะจบม หก นะครับ แล้วก็ในวันนั้นจะมีขบวนประเพณีต่างๆมากมายฮะอาทิเช่นมังกรสิงโตเองกอนะครับมีหมดเลยนะครับมีหมดเลยสาวงามเขี่ยเปียสาวถือป้าย โอ้โหหลายอย่างมาก นะฮะ ก็มาเที่ยวกันได้นะฮะงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงจะเริ่มวันที่เจ็ดถึงสิบสองธันวาคม แต่ยังไม่รู้ศิลปินนะฮะยังไม่รู้ว่าศิลปินวงไหนจะมานะครับยังไม่รู้ นะครับรู้แค่ว่างานมันเริ่มตรงนี้อะไรตรงนั้น นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง เริ่มวันที่เจ็ดถึงสิบสองธันวานะครับแห่รอบตลาดวันที่เก้าธันวานะครับก็คือวันที่สามของงาน นะครับ อัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะฮะแห่รอบตลาดทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลยก็ได้ นะครับ ก็ช่วงบ่ายๆนั่นแหละนะครับประมาณบ่ายสามเนี่ยเจ้าพ่อเจ้าแม่จะเข้าศาลนะฮะและทุกขบวนเนี่ยจะเล่นเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังกรขึ้นเสา สิงโต อะไรอะโดสาวดอกเหมย อะไรอย่างเงี้ยมังกรก้าวไม้ เอ็งกอนะครับเยอะแยะมาก โอเค ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองของงานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะฮะ ถ้าคนติดปากจะเรียกว่าเจ้าพ่อนะครับเพราะว่าอะไรถึงเรียกเจ้าพ่อ สมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยมีแค่เจ้าพ่อองค์เดียวนะครับ สมัยก่อนชุมแสงมีแค่เจ้าพ่อองค์เดียวยังไม่มีเจ้าแม่ นะครับ แล้วบังเอิญว่าเจ้าพ่อเจ้าพ่อชุมแสงของเราเนี่ยได้ไปสู่ขอเจ้าแม่เกยชัยมานะครับก็เลยอัญเชิญเจ้าแม่เกยชัยมาอยู่กับท่านเจ้าพ่อชุมแสง เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง นะครับปีนี้ก็ครบหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับ ปีนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะฮะหนึ่งสองศูนย์ไปซื้อหวยได้งวดหน้าอาจถูกนะฮะ ประเพณีที่สืบทอดต่อกันมายาวนานมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับสำหรับงาน เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง งานคล้ายวันเกิดก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันแรกถึงวันที่เจ็ดกุมภา นะครับเมื่อวานก็ เป็นคืนแรกเวลาผ่านไปเร็วจัง นะครับเมื่อวานก็เป็นคืนแรกวงฮันแนว มานะครับที่ร้องเพลงบักแตงโมนั่นแหละเขามานะครับ วันนี้ก็เป็นวงผมรักเมืองไทยนะครับแต่ไม่รู้จักชื่อวงนะ ชื่อวงมันชื่อภาษาอังกฤษแต่รู้แค่ชื่อเพลงนะครับ พรุ่งนี้เป็นเอ่อ พรุ่งนี้จะบอกว่าคืนสามเนี่ยเป็นคืนที่ผมว่าคนไปดูเยอะนะครับก็คือ พรุ่งนี้นะฮะวันที่สามของงาน วงที่จะมาคือปูจ๋าลองไม้ นะครับพรุ่งนี้ปูจ๋าลองไม้กับเคนน้อยลีลาจะมาที่นี่นะครับมาที่งานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง นะฮะหรือไม่ก็ปูจ๋าอ่านมาคนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายมาให้นะฮะ ส่วนคืนสุดท้ายเนี่ย เออ เป็นวงสีดานะครับไม่รู้มันชื่อว่าเดอะอะไรก็ไม่รู้อะนะครับชื่อเดอะอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดอะเลิศหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แล้วก็วงเล็บว่าสีดา นะครับ เฮ้ย สงสารคนที่กลับบ้านว่ะไม่ดูงาน เมื่อวานก็เป็นวันแรกนะฮะจัดชุดใหญ่เลยทั้งทั้งเช้าทั้งเย็น นะครับ ก็เมื่อวานมีการแสดงของ ก็มีวันมีการแสดงของขบวนประเพณีต่างๆนะฮะผมลงให้แล้วไปดูได้นะฮะ ผมจะเป็นสื่อกลางนะครับที่ว่าสำหรับคนที่คิดถึงชุมแสงจริงๆอ่ะและไม่เคยมีโอกาสมาเลยผมก็เลยจะถ่ายวิดีโอตรงเนี้ยมาลง YouTube ให้กับ คนที่เขาคิดถึงจริงๆนะครับโอเคยังธงแดงอยู่ยังมีคนขึ้นอยู่ นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของงานงิ้ว เราจะบ้าก็บ้าด้วยกันนะฮะวันนี้
โปรดทราบสถานีรถในชานชาลาที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ รอป้าขึ้นนะฮะป้าเพิ่งมาตีตั๋ว
จาก ที่สถานีกลางกรุงเทพปฏิวัติไปสถานีเด่นชัย
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
ออกจากสถานีชุมแสงก็ได้การขนส่งผู้โดยสาร สถานีบางขุนนาคสะพานหิน
โอเค
หัวดงสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
รถจะไปจอดทิ้งที่เออสถานี บางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมวิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านเออ บ้านบ้านด่านบางต้นพึ่งห้วยไร่และไปสู่ที่เด่นชัยโอเค รถล่าช้านะฮะตอนนี้อยู่ที่ บ๊ายบายครับลุงบ๊ายบายมีลุงบ๊ายบายนะฮะตอนนี้นะฮะหนึ่งหนึ่งล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้านาที นะครับเกือบสามสิบนาทีนะฮะตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้หนึ่งหนึ่งล่าช้าเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้านาที นะครับวันนี้พ่วงยาวหน่อย นะครับ อ่า แล้วนอนชั้นสองพ่วงมาด้วย นะฮะบชสห้าศูนย์ห้าปิดท้าย อ่า โอเค เดี๋ยวขอไปรับข้าวสารก่อนนะฮะย่าโทรตามแล้ว นะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วยนะฮะนะโอเคไปรับข้าวสารก่อนนะฮะสวัสดีครับทุกคน